สวัสดีทุกคนนะครับ พบกันเช่นเคยกับผมแมน โกสินทร์นะครับที่เพจนะฮะ One Sport Soccer และทาง Line @OneSport ครับก็จะมาพูดคุยครับวิเคราะห์เกมของฟุตบอลไทยลีกกันในแต่ละวันแต่ละสัปดาห์นะครับตอนนี้มาถึงสัปดาห์ที่ 25 แล้วนะครับเหลือแค่ 5 เกมก็จะจบซีซั่นแล้ว ก็มาดูกันนะครับว่าวันนี้เนี่ยมีเกมไหนน่าสนใจบ้างแน่นอนผมคงจะข้ามคู่นี้ไปไม่ได้เลยสำหรับในคู่ 5 โมงเย็นก็คือเมืองทองยูไนเต็ดเปิดบ้านเจอกับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับเป็นทีมในกลุ่ม top 4 ของตารางนะฮะเมืองทองเนี่ยอยู่อันดับ 4 ครับส่วนขณะที่บุรีรัมย์เนี่ยก็อยู่อันดับ 2 ซึ่งเมืองทองก็ยังมีโอกาสที่จะลุ้นเบียดทางการท่าเรือขึ้นไปที่ 3 เพื่อจะติดโควต้า AFC Champions League โดยตรงให้ได้นะครับก็คือแชมป์ไทยลีกแชมป์ FA คัพไปรอบแบ่งกลุ่มอันดับ 2 อันดับ 3 ไปเล่นในรอบเพลย์ออฟนะฮะคือไม่ต้องไปหวังว่าอันดับ 4 เนี่ยเผื่อว่าแชมป์ FA คัพกับทีมอันดับ 2 อันดับ 3 จะเป็นทีมเดียวกันเพราะว่าเดี๋ยวในบอลถ้วย FA คัพวันที่ 3 เมษายนก็ต้องเจอกับบุรีรัมย์ด้วยนะฮะเกมนี้ก็ต้องเน้นเอาแต้มทั้งคู่เพราะว่าเขาบอกกันว่าแพ้ใครแพ้ได้แต่ไม่แพ้เมืองทองแพ้ใครแพ้ได้แต่ไม่แพ้บุรีรัมย์นะครับก็ต้องบอกว่าเป็นศึกศักดิ์ศรีโดยตรงอยู่แล้วสำหรับเจ้าถิ่นนะครับบุรีรัมย์เนี่ยตอนนี้ก็ต้องบอกว่าฟอร์มดีสุดเลยก็ว่าได้ครับทีมหนึ่งนะฮะในช่วงที่กลับมาเตะในช่วงเลข2เพราะว่าฟอร์มดีไม่แพ้ใครครับตอนนี้ก็ขึ้นมาแล้วก็น่าจะประคองตัวอันดับ 2 ให้ได้ยาวๆนะครับอ่ะดูเจ้าถิ่นก่อนนะครับความพร้อมของเมืองทองนะครับเจ้าบ้านเนี่ยไม่มีแดเลครับศูนย์หน้าโตเก่ง ดาวโซประจำทีมเนื่องจากว่าสะสมใบเหลืองครบ4ใบก็ต้องติดโทษแบนนะฮะไป1เกม ขออภัยนะครับก็ต้องบอกว่าเมืองทองเนี่ยการเสียเดเลไปเนี่ยเป็นผลอย่างใหญ่หลวงครับเพราะว่าหากองหน้าสไตล์นี้มาทดแทนยากก็อาจจะใช้เจ้าฟรองปรเมศอาจวิไลนะครับขึ้นมาเล่นกับวิลเลียมพ็อปสดอมีซาเยฟนะฮะรวมถึงผู้เล่นไทยอย่างพิชาอุทราหรืออาจจะเป็น วงศกรชัยกุลเชวินก็ตามนะครับแต่ขาดเดเลไปเนี่ยขาดตัวพักพิงตัวไถนะฮะตัวจบสกอร์ตัวที่จะคอยปั่นป่วนแนวรับในกรอบเขตโทษน่าจะมีปัญหามากแหละนะฮะตัวอื่นๆเนี่ยไม่มีปัญหาอะไรจัดทัพได้เดิมเหมือนเดิมนะฮะกองหลังก็น่าจะใช้สลิงคานพรหมสุภะกลับมานะครับยืนคู่กันกับลูคัสโพชาแบ็คขวาไว้เป็นบุญทวีเทพวงศ์นะครับแบ็คซ้ายเนี่ยวัฒนากรสวัสดิ์ละครก็ต้องดูว่าสุพรเป็นได้การาโพอาจจะได้ออกสตาร์ทก่อนนะครับส่วนในตำแหน่งตรงกลางเนี่ยผมก็ยังเชื่อว่าทางวีระเทพป้อมพันธ์เนี่ยยังไงยืนพื้นอยู่แล้วอีกคนหนึ่ง อาจจะใช้ฉัตรมงคลทองคีรีครับเพื่อจะคอยสร้างเกม building up เชื่อมลายนะครับแล้วก็ในตำแหน่งที่ด้านข้างเนี่ยปีกสองข้างจะเป็นพิชาอุทรากับทางวิลเลียมพ็อปนะฮะตรงกลางเนี่ยซาดอมิซาเยฟปั้นเกมอยู่แล้วแล้วก็หน้าเป้าผมว่าอย่างที่บอกครับน่าจะเป็นทาง เจ้าฟรองปรเมศอาจวิไลนะครับในส่วนของฝั่งบุรีรัมย์ครับเกมนี้ข่าวดีก็คือดีเกากองหลังชาวบราซิลครับฟิตพร้อมที่จะลงสนามแล้วอยู่ที่ว่าอลิสเดกามาจะส่งลงเป็นตัวจริงหรือเปล่านะครับแต่คงจะมีชื่ออยู่ในม้านั่งสำรองเป็นอย่างน้อยและก็น่าจะมีโอกาสได้เป็นส่วนร่วมในเกมนี้นะครับตำแหน่งการจัดทัพก็ถือว่าค่อนข้างจะสมบูรณ์ครับแนวรุกเนี่ยน่าจะใช้สุภโชคสารชาติสุภชัยใจเด็ดนะครับแล้วก็ ทางซามูเอลโรซากอซาเวสครับตรงกลางเนี่ยน่าจะเลือกเอาทางปิยพลผานิชกุลเล่นกับคีเวนอิงเกรโซโดยมีจักรพันธ์แก้วพรหมคอยสลับนะครับแบรนดอนโอนิลน่าจะพักก่อนไปก่อนนะฮะเพราะว่าเล่นไม่ค่อยกับเข้ากับระบบเท่าไหร่แล้วก็สปีดบอลยังค่อนข้างช้าอยู่ส่วนในตำแหน่งกองหลังเนี่ย3เซนเตอร์ผมว่ายังเป็นผู้เล่นไทยล้วนๆ5กองหลังเนี่ยกองหลังไทยหมดก็คือใช้รัตนากรใหม่คามิพรรษาเหมวิบูลแล้วก็ทางอภิวัฒน์ง่วลำหินนะครับทางซ้ายเป็นศศลักษณ์ไหประโคนทางขวาก็แน่นอนครับใช้กัปตันต้นนฤบดินทร์วีรวัฒโนดมประตูก็คือศิวรักษ์เทศสูงเนินคู่นี้ต้องบอกว่าสูสีนะครับคือ ยูรอฟสกี้เนี่ยการขาดไดเลไปก็เป็นปัญหาที่แก้ไขลำบากเหมือนกันนะครับที่จะปรับทับปรับจูนการเล่นถึงแม้จะเป็นทีมที่เล่นแท็กติกก็ตามนะฮะในส่วนของฟอร์มการเล่นเนี่ยเมืองทองไปสะดุดเกมที่แล้วที่แพ้ให้กับทางโปลิศเทโรคาบ้านขณะที่บุรีรัมย์เนี่ยยิ่งเล่นยิ่งดี 11 นัดหลังในลีกชนะถึง 10 เกมครับมีแพ้เกมเดียวคือแพ้ BG ปทุมนะฮะต้องบอกว่าตอนนี้ฟอร์มดีกว่าเมืองทองด้วยซ้ำไปคือเป็นเกมที่สูสีแน่นอนครับแล้วกาม่าเองก็ต้องการจะล้างตากับทางมาริโอยอรอฟสกี้นะครับเพราะว่าเจอกันในช่วงเลกแรกตอนนั้นต่างชาติเป็นชุดเดิมอยู่เลยยังไม่ได้เปลี่ยนมาเป็น4ผู้เล่นใหม่ที่ทางกาม่าเรียกเข้ามาด้านนี้เนี่ยเชื่อว่ากาม่าจัดเต็มครับเพื่อจะล้างแค้นคืนให้ได้นะฮะแล้วก็มาเล่นที่บ้านเมืองทองด้วยก็คงจะต้องการแบบบุกมาเอาชนะคืนผมยังมองว่าถึงแม้ว่า ทางบุรีรัมย์เนี่ยจะมาเป็นฝ่ายเยือนแต่ว่าทรงบอลรูปเกมความมั่นใจอะไรต่างๆเนี่ยค่อนข้างจะสมดุลกว่า1แต้มของบุรีรัมย์ไม่น่าจะยากเกินไปนะครับและก็อาจจะมีถึงขนาดที่ว่าบุกมาชนะเมืองทองถึงบ้านได้เลยคู่นี้ผมยังเชื่อใจฝั่งบุรีรัมย์มากกว่านะครับก็มองไปที่บุรีรัมย์นะครับคู่นี้ อีกคู่หนึ่งครับเป็นศึกหนีตายนะครับโดยตรงเลยเจอกันเองระหว่างทางโปลิศเทโรครับเจอกับสุพรรณบุรี FC สำหรับมังกรโล่เงินโปลิศเทโรเนี่ยฟอร์มล่าสุดก็อย่างที่บอกไปครับบุกไปชนะเมืองทองได้ถึงบ้านนะครับเกมนี้จะได้ตัวผู้เล่นตัวหลักกลับมาเต็มสูบทั้งดาแกนบอสโควิดอาทิตย์บุจินดานะครับในการที่จะเฝ้ารังนะฮะเพื่อจะเอาชนะทางด้านของสุพรรณบุรีให้ได้ในส่วนของ สถานการณ์ตอนนี้นะครับโปลิศเทโรเนี่ยมี32แต้มอยู่อันดับ10นะครับของตารางก็นำอันดับโซนตกชั้นเนี่ยสุพรรณบุรีอันดับ14นะครับมี23แต้มอยู่นะฮะจากทั้งหมด23เกมเตะน้อยกว่าชาวบ้านอยู่เกมนึงด้วยก็ถือว่า ตามกันอยู่9แต้มนะฮะสุพรรณเองก็ต้องเอาชนะให้ได้เพื่อจะดึงเทโรกลับมาอยู่ในโซนเสี่ยงด้วยกันนะครับแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยเมื่อกี้พูดถึงการจัดทัพนะฮะนัดนี้เนี่ยเตียโกชูลาป้ามีโอกาสลงได้แล้วนะครับหลังจากที่ ซ้อมกลับมาซ้อมและหลังจากมีการบาดเจ็บก็ดูที่แมตช์ฟิตครับว่าจะเป็นอย่างไรนะครับส่วนคนอื่นๆครับธีรเทพวิโนไทยแบล็กแกนบอสโควิดอาทิตย์บุจินดาไอแซคคอนนี่ควันไดฮีนะฮะลงเล่นได้หมดเลยนะครับตรงกลางนี้ก็คงจะเป็นทางกระดกพลปุษปาคมเล่นต่อเนื่องอีกเกมหนึ่งเพราะว่าเล่นดีในเกมที่แล้วเล่นกับสันติธรลัทธิรมนะฮะโดยอาจจะมีสิทธิโชคทัศนัยเนี่ยเป็นตัวสอดแทรกแล้วก็ณรงค์จันทร์เสวกส่วนฝั่งของสุพรรณครับการจัดทัพเกมนี้ก็ไม่มีปัญหาผู้เล่นติดโทษแบนนะฮะใดๆกองพวกตัวบาดเจ็บก็ไม่มีนัดนี้คงจะใช้ คู่หน้าบราซิลอย่างเลียโดรอัสซัมเซาไมคอน ก็คือทางไคออนแฮร์ริสันไคออนนะครับเล่นร่วมกับทางปานเดชาเงินประเสริฐสกุลชัยแสงโทโพกสิเดชวิทยาวงศ์สิริมงคลจิตบรรจงครับโดยมีกัปตันเชนนะครับสุพรรณทองสงคอยคุมเกมรับเล่นกับทางอาเลฟนะฮะก็อย่างไรก็ตามเนี่ยคู่นี้ ผมยังมองว่าความสมดุลเขาเรียกว่าเป็นการยืนระยะใน 90 นาทีเนี่ยความสม่ำเสมอความต่อเนื่องดูว่าเทโรจะดีกว่าเล็กๆนะครับคือสุพรรณเล่นดีครับแต่ว่ายังขาดเรื่องของความคงเส้นคงวาในเกมจะมีหวือหวาเป็นบางช่วงแต่ว่าพอช่วงท้ายๆเกมจะมีแผ่วนะฮะเห็นได้เลยจากเกมที่แพ้สมุทรปราการล่าสุด 1-2 คือนำก่อนสุดท้ายแผ่วแล้วก็เป็นแบบนี้มาหลายเกมก็เลยยังมองว่าเทโรซึ่งได้เล่นในบ้านและมีแฟนบอลเข้าชมด้วยนะครับบวกกับความมั่นใจฟอร์มที่ดีเชื่อว่าเทโรจะมี3แต้มได้นะครับเพื่อจะหลุดพ้นโซนตกชั้น ก็นี่ครับติดตามมาได้ทุกวันครับที่เพจ One Sport Soccer นะครับตามเสื้อนี้เลยฮะแล้วก็ใน Line แอดนะครับ @onesport เจอกับผมทุกวันครับสำหรับผมแมน โกสินทร์ก็วันนี้ลาไปก่อนเจอกันใหม่พรุ่งนี้นะครับสวัสดีครับ